สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราขอนำเสนอผลการดำเนินการวิเคราะห์ข้อสอบตามระดับพฤติกรรม อันดับแรกนะคะ เรามาดูตารางข้อสอบ สามสิบ ข้อกันก่อนนะคะ พวกเราออกข้อสอบหน่วยชีวิตมีค่าเรื่องจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน เรื่องการเขียนจดหมายและเรื่องอักษรย่อนะคะ โดยเรื่องจับใจความจากเรื่องที่อ่าน ประกอบไปด้วยระดับพฤติกรรมความเข้าใจ ห้า ข้อนำไปใช้ สาม ข้อ วิเคราะห์ สี่ ข้อ สังเคราะห์ สอง ข้อ รวมทั้งหมด สิบสี่ ข้อ ต่อมาเรื่องการเขียนจดหมาย พฤติกรรมความเข้าใจ หนึ่ง ข้อ การนำไปใช้ สี่ ข้อ วิเคราะห์ สอง ข้อ สังเคราะห์ สอง ข้อ และประเมิน สอง ข้อ รวม สิบเอ็ด ข้อ สุดท้ายนะคะ เรื่องอักษรย่อ ระดับพฤติกรรมความเข้าใจ หนึ่ง ข้อ การนำไปใช้ สี่ ข้อ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินไม่มีนะคะ รวมเป็น ห้า ข้อ ต่อมาเรามาดูผลการวิเคราะห์ความสอดคล้องระหว่างข้อความกับวัตถุประสงค์กันนะคะ ผู้เชี่ยวชาญคนที่หนึ่งนะคะ นางสาวนภัชชา ถเกิงผล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ท่านไม่มีข้อเสนอแนะ และก็ไม่มีข้อปรับปรุงนะคะ ต่อมาผู้เชี่ยวชาญคนที่สอง นายบุตรดีหานดี คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านโนนจาน ไม่มีข้อเสนอแนะ และไม่มีข้อปรับปรุงค่ะ ผู้เชี่ยวชาญคนที่สามนะคะ นางสาวสุภัตราสมพันธ์ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนรามวิทยาราชมังคลาภิเษก ไม่มีข้อเสนอแนะ และไม่มีข้อปรับปรุงค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ พวกเราได้ไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยระดับที่เปิดสอนนะคะ มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งจนไปถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง โดยคุณครูที่ปรึกษาที่เราลงไปทดสอบเด็กชั้นป ห้าทับสี่ นะคะ ชื่อว่าคุณครูณภัชชา ถเกิงผล เป็นคุณครูภาษาไทยนะคะ นักเรียนที่พวกเราลงไปทดสอบนะคะ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ จำนวน สามสิบห้า คนนะคะ แต่ว่าเข้าสอบ สามสิบเอ็ด คนค่ะ อันนี้คือรูปภาพที่พวกเราลงพื้นที่กันนะคะ ต่อมาเรามาดูผลการวิเคราะห์ข้อมูลแท็บนะคะ ปรากฏว่าพบค่าเฉลี่ยเป็น สิบเจ็ดจุดห้าห้า นะคะ ค่าเฉลี่ยสูงสุด ยี่สิบสี่ ค่าเฉลี่ยต่ำสุด เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สี่จุดหกสองเจ็ด ค่าความยากอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์ ค่าอำนาจจำแนกอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองเจ็ดสาม ถึง ศูนย์จุดแปดหนึ่งแปด ค่าเฉลี่ยความยากนะคะ ศูนย์จุดห้าแปดห้า ค่าอำนาจจำแนก ศูนย์จุดสามสามสอง และจำนวนข้อสอบที่ใช้ได้ทั้งค่า P และค่า R มีทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสาม ข้อค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล B Index นะคะ ค่าความเชื่อมั่นเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้าห้า จำนวนข้อสอบที่มีค่า B Index ใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อค่ะ ตัวอย่างข้อสอบที่ใช้ได้นะคะ จากข้อที่ เก้า นะคะ หากต้องการแสดงความเสียใจต่อนางกีสาโคตมีเถรีที่ได้สูญเสียบุตรไป ควรปฏิบัติอย่างไร เป็นระดับพฤติกรรมการนำไปใช้นะคะ กอไก่ การแต่งกายด้วยชุดสีดำและกล่าวแสดงความเสียใจ ขอไข่ กล่าวแสดงความเสียใจพร้อมทำหน้าตาเย้ยหยัน คอควาย แต่งกายด้วยชุดสีแดงและกล่าวแสดงความเสียใจ งองู กล่าวว่าอย่าเสียใจไปเลย เธอยังมีลูกได้อีก จากการพิจารณานะคะ ข้อที่หนึ่ง ดัชนีความยากอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ ดัชนีความยากนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหกแปด ถือว่าเป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับแนวคิดอิงกลุ่มค่ะ ข้อสอง ดัชนีอำนาจจำแนกมีความเหมาะสมหรือไม่ ดัชนีอำนาจจำแนกเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สาม ถือว่าเป็นค่าที่เหมาะสมค่ะ ข้อสาม ค่าประสิทธิภาพในการลวง และดัชนีอำนาจจำแนกของตัวลวงมีความเหมาะสมหรือไม่ ค่าประสิทธิภาพในการลวงนะคะ และดัชนีอำนาจจำแนกของตัวลวงทั้งสามตัวเลือกตัวเลือกคือ ขอไข่ คอควาย งองู อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม คือมีความเป็นบวกและสูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ข้อสี่ ผลการพิจารณาในภาพรวมนะคะ โดยภาพรวมแล้วข้อสอบข้อนี้ถือว่าเป็นแบบทดสอบที่ดี ไม่มีการปรับปรุงค่ะ ตัวอย่างข้อสอบที่ต้องปรับปรุงนะคะ ข้อที่ สิบสอง ข้อใดใช้อักษรย่อได้ถูกต้อง วัดระดับพฤติกรรมการนำไปใช้ค่ะ กอไก่ บ้านฉันอยู่จอจุดวอจุดขอนแก่น ขอไข่ นอจุดรอจุดกำลังอ่านหนังสือ คอควาย ตอจุดตอรอจุดกำลังจับกุมคนร้าย งองู มีกมจุดห้ามล่าสัตว์ในเขตพื้นที่ราชการ จากการพิจารณานะคะ ข้อที่หนึ่ง ดัชนีความยากอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ ดัชนีความยากเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับแนวคิดอิงกลุ่ม ข้อสอง ดัชนีอำนาจจำแนกมีความเหมาะสมหรือไม่ ดัชนีอำนาจจำแนกเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด ถือว่าเป็นค่าที่เหมาะสมนะคะ ข้อสาม ค่าประสิทธิภาพในการลวงและดัชนีอำนาจจำแนกของตัวลวงมีความเหมาะสมหรือไม่ ค่าประสิทธิภาพในการลวงและดัชนีอำนาจจำแนกของตัวลวงมีสองตัวเลือกคือกอไก่ งองู อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม มีความเป็นบวกและสูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ส่วนดัชนีอำนาจจำแนกของตัวลวงขอไข่ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เหมาะสม คือมีความเป็นลบ และต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ข้อที่สี่นะคะ ผลการพิจารณาในภาพรวม เมื่อพิจารณาตามแนวคิดอิงกลุ่ม ตัวถูกใช้ได้ ตัวลวงขอไข่ใช้ไม่ได้ แต่เมื่อพิจารณาผลจากแนวคิดอิงเกณฑ์แล้ว ตัวลวงขอไข่มีค่าอำนาจจำแนกใช้ไม่ได้ โดยรวมแล้วแบบทดสอบข้อที่ สิบสอง ขอไข่ควรปรับปรุงตัวลวง ข้อสอบที่ต้องปรับปรุงนะคะ จากข้อ สิบสอง นะคะ ข้อใดใช้อักษรย่อได้ถูกต้อง ควรปรับปรุงตัวลวง จากขอไข่ นจุดรจุด กำลังอ่านหนังสือ ปรับปรุงเป็นขอไข่ ผอจุดสอจุด จิตดีเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ